วัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมของจำนวนตั้งแต่ หกถึงสิบ กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เอ เด็กๆจะหาความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยกับส่วนรวมของ สิบ ได้ยังไงคะ วิธีที่หนึ่ง ถ้าเราลองเลื่อนดาวลงมาหนึ่งดวงในส่วนย่อยส่วนที่หนึ่ง ดาวที่เหลืออีกเก้าดวงเลื่อนลงมาในส่วนย่อยในส่วนที่สอง เราก็จะบอกได้ว่า สิบ มีความสัมพันธ์กับ หนึ่ง และ เก้า โดย สิบ เป็นส่วนรวม หนึ่ง และ เก้า เป็นส่วนย่อยนั่นเองค่ะ แบบต่อไปทำยังไงดีนะ ถ้าคุณครูลองเลื่อนดาวสองดวงลงมาไว้ในส่วนที่หนึ่ง และดาวที่เหลืออีกแปดดวงมาไว้ในส่วนที่สอง เราก็จะบอกได้ว่า สิบ มีความสัมพันธ์กับ สอง และ แปด โดย สิบ เป็นส่วนรวม สอง และ แปด เป็นส่วนย่อยนั่นเองค่ะ ต่อไปแบบที่สาม ทำยังไงดีคะ เราลองเลื่อนดาวสามดวงนะคะ ลงในส่วนย่อยส่วนที่หนึ่ง และดาวที่เหลืออีกเจ็ดดวงเลื่อนลงมาในส่วนย่อยส่วนที่สอง เราก็จะได้ว่า สิบ มีความสัมพันธ์กับ สาม และ เจ็ด โดย สิบ เป็นส่วนรวม สาม และ เจ็ด เป็นส่วนย่อยนั่นเองค่ะ ต่อไปวิธีที่สี่ ให้เด็กๆลองเลื่อนดาวสี่ดวงลงมาในส่วนย่อยส่วนที่หนึ่งนะคะ และดาวที่เหลืออีกหกดวงเลื่อนลงมาในส่วนย่อยส่วนที่สอง เราก็จะบอกได้ว่า สิบ มีความสัมพันธ์กับ สี่ และ หก โดย สิบ เป็นส่วนรวม สี่ และ หก เป็นส่วนย่อยนั่นเองค่ะ ต่อไปวิธีที่ห้า ให้เด็กๆลองเลื่อนดาวมาห้าดวงนะคะ ในส่วนที่หนึ่ง และดาวที่เหลืออีกห้าดวงเลื่อนลงมาในส่วนที่สองค่ะ เราก็จะได้ว่า สิบ มีความสัมพันธ์กับ ห้า และ ห้า นั่นเองค่ะ โดย สิบ ด้านบนเป็นส่วนรวม เลข ห้า ทั้งสองตัวด้านล่างจะเป็นส่วนย่อยนะคะ วิธีต่อไปค่ะ เด็กๆลองเลื่อนดาวหกดวงมาไว้ในส่วนย่อยส่วนที่หนึ่ง และดาวที่เหลืออีกสี่ดวงมาไว้ในส่วนย่อยส่วนที่สอง แบบนี้เราก็จะบอกได้ว่า สิบ มีความสัมพันธ์กับ หก และ สี่ โดย สิบ เป็นส่วนรวม หก และ สี่ เป็นส่วนย่อยนั่นเองค่ะ วิธีต่อไปให้เด็กๆลองเลื่อนดาวลงมาเจ็ดดวงนะคะ ในส่วนที่หนึ่งและดาวที่เหลืออีกสามดวงมาไว้ในส่วนที่สองค่ะ เราก็จะบอกได้ว่าสิบมีความสัมพันธ์กับเจ็ดและสาม โดยสิบเป็นส่วนรวม เจ็ดและสามเป็นส่วนย่อยนั่นเองค่ะ ต่อไปวิธีต่อไปทำยังไงดีคะ เราลองเลื่อนดาวแปดดวงนะคะ มาไว้ในส่วนย่อยส่วนที่หนึ่ง และดาวอีกสองดวงมาไว้ในส่วนย่อยส่วนที่สอง เราก็จะบอกได้ว่า สิบมีความสัมพันธ์กับแปดและสอง โดยสิบเป็นส่วนรวม แปดและสองเป็นส่วนย่อยนั่นเองค่ะ วิธีต่อไป เราลองเลื่อนดาวเก้าดวงนะคะ มาไว้ในส่วนย่อยส่วนที่หนึ่ง และดาวอีกหนึ่งดวงที่เหลือมาไว้ในส่วนย่อยส่วนที่สอง เราก็จะบอกได้ว่าสิบมีความสัมพันธ์กับเก้าและหนึ่ง โดยสิบเป็นส่วนรวม เก้าและหนึ่งเป็นส่วนย่อย เอ ว่าแต่หมดหรือยังนะ วิธีต่อไปเด็กๆลองเลื่อนดาวทั้งสิบดวงนะคะ มาไว้ในส่วนย่อยส่วนที่หนึ่ง ดาวด้านบนหมดแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นส่วนย่อยในส่วนที่สองก็จะเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ เราก็จะบอกได้ว่าสิบมีความสัมพันธ์กับสิบและศูนย์ โดยสิบด้านบนเป็นส่วนรวม และสิบด้านล่างกับศูนย์เป็นส่วนย่อยนั่นเองค่ะ เหลือวิธีสุดท้ายทำยังไงดีนะ เราลองเลื่อนดาว ในส่วนที่หนึ่ง ไม่เลื่อนมาสักดวงเลยนะคะ ในส่วนที่สองเราเลื่อนมาสิบดวงค่ะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของสิบจะมีความสัมพันธ์กับศูนย์และสิบนั่นเองค่ะ โดยสิบด้านบนเป็นส่วนรวม ศูนย์และสิบด้านล่างเป็นส่วนย่อยนั่นเองค่ะ นี่คือความสัมพันธ์ทั้งหมดที่เราได้เขียนมาเมื่อสักครู่นะคะ เด็กๆลองสังเกตสิคะ มีอะไรที่เหมือนกัน รูปแบบในแบบแรก สิบมีความสัมพันธ์กับศูนย์และสิบหรือสิบมีความสัมพันธ์กับสิบและศูนย์ เพียงแค่ตัวเลขสลับฝั่งกันนะคะ แค่สลับที่กันเราสามารถเขียนแบบใดแบบหนึ่งก็ได้ค่ะ เรานับเป็นหนึ่งแบบนะคะ ต่อไปแบบที่สองก็คือสิบมีความสัมพันธ์กับหนึ่งและเก้าหรือสิบมีความสัมพันธ์กับเก้าและหนึ่งนั่นเองค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เลือกเขียนแค่หนึ่งแบบค่ะ แบบที่สาม สิบมีความสัมพันธ์กับสองและแปดหรือสิบมีความสัมพันธ์กับแปดและสองนั่นเองค่ะ แบบที่สี่ สิบมีความสัมพันธ์กับสามและเจ็ดหรือสิบมีความสัมพันธ์กับเจ็ดและสามนั่นเองค่ะ แบบที่ห้า สิบ มีความสัมพันธ์กับสี่และหก หรือ สิบ มีความสัมพันธ์กับหกและสี่นั่นเองค่ะ สิบ มีความสัมพันธ์กับห้าและห้านั่นเองค่ะ ตัวเลขที่จับคู่กันแล้วได้สิบ แบบนี้เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคู่สิบนะคะ เช่น ศูนย์ กับสิบ หนึ่ง กับเก้า สอง กับแปด สาม คู่กับเจ็ด สี่ คู่กับหก และห้า คู่กับห้านั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูจำนวนคู่สิบกันนะคะ ถ้าเรามีจำนวนสิบเป็นส่วนรวม และมีส่วนย่อยเป็นสาม เราจะหาคู่สิบของสามได้ยังไงคะ ให้เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาทั้งสิบนิ้วนะคะ เรารู้แล้วว่าส่วนย่อยส่วนหนึ่งคือสาม เพราะฉะนั้นเราเอานิ้วลงไปสามค่ะ แบบนี้นะคะ คู่สิบของสามก็คือเลขเจ็ดนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาหาคู่สิบของหนึ่งกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ให้เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาสิบนิ้ว แล้วก็พับนิ้วลงไปหนึ่งนิ้วนะคะ แบบนี้ค่ะ คู่สิบของหนึ่งก็คือจำนวนนิ้วที่ชูไว้นะคะ ก็คือเก้านั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาหาคู่สิบของสามกันค่ะ เราชูนิ้วขึ้นมาสิบนิ้ว และพับนิ้วลงไปสามนิ้ว คู่สิบของสามก็คือเจ็ดนั่นเองค่ะ ต่อไปเราลองมาหาความสัมพันธ์ส่วนรวมและส่วนย่อยของหกกันนะคะ เรามีส่วนรวมก็คือหก เพราะฉะนั้นเราหยิบตัวนับขึ้นมาหกตัวค่ะ จากนั้นเรารู้แล้วว่าส่วนย่อยส่วนที่หนึ่งก็คือหนึ่ง เราก็จะเอาดาวลงมาในส่วนย่อยส่วนที่หนึ่ง หนึ่งดวง ดาวที่เหลือเราก็นำมาไว้ในส่วนย่อยส่วนที่สองนะคะ ดาวที่เหลือก็คือห้า เพราะฉะนั้นส่วนย่อยส่วนที่สองก็คือห้านั่นเองค่ะ ลองมาดูข้อต่อไปนะคะ มีส่วนรวมคือหกเหมือนกัน เราก็นำตัวนับขึ้นมาหกตัวนะคะ และมีส่วนย่อยส่วนที่หนึ่งคือสอง เพราะฉะนั้นเราเอาดาวลงมาสองดวงค่ะ ในส่วนย่อยส่วนที่หนึ่ง ดาวที่เหลืออีกสี่ดวงเลื่อนลงมาไว้ในส่วนย่อยส่วนที่สอง เพราะฉะนั้นส่วนย่อยในส่วนที่สองก็คือเลขสี่นั่นเองค่ะ ต่อไปเรารู้ว่ามีส่วนย่อยคือ สอง และ ห้า เพราะฉะนั้นส่วนย่อยส่วนที่หนึ่งเราเอาตัวนับวางไว้สองนะคะ และส่วนที่สองคือ ห้า เรานำตัวนับมาไว้ ห้า ค่ะ แต่เอเราจะหาส่วนรวมได้ยังไงคะ ให้เด็กๆเลื่อนดาวในส่วนย่อยทั้งสองส่วนนะคะ ขึ้นไปไว้ในส่วนรวมค่ะ แล้วนับรวมกันจะได้ เจ็ด นั่นเองนะคะ ต่อไปถ้าเรามีส่วนรวมอยู่ สิบ เราจะแบ่งออกเป็นสองกอง เป็นส่วนย่อยสองกองได้ยังไงดีคะ ถ้าเราลองเลื่อนดาวลงมาสามดวงในส่วนย่อยส่วนที่หนึ่ง และเลื่อนดาวที่เหลืออีกเจ็ดดวงมาไว้ในส่วนย่อยส่วนที่สอง เราก็จะได้ว่า สาม กับ เจ็ด มีความสัมพันธ์กับ สิบ นั่นเองนะคะ ต่อไปเมื่อเด็กๆเรียนรู้คู่ สิบ และจำนวนส่วนรวมส่วนย่อยของจำนวน หก และ สิบ กันไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆลองทำแบบฝึกหัดหน้า สามสิบแปด ถึงหน้า สี่สิบ นะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้เราก็เรียนจบส่วนรวมส่วนย่อยกันไปแล้วนะคะ ครั้งหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น ให้เด็กๆคอยติดตามนะคะ วันนี้คุณครูไปก่อน สวัสดีค่ะ